แล้วก็อันนี้คือซอสซอส ใช่ไหมอย่างนี้เหรอเอาวินอย่างนี้เหรอ
อร่อยไหมอร่อยไหม สมกับการรอ
ข้าราชการแล้วก็เจ้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งนะครับ ก็ขออนุญาตต้อนรับทางทีมด้วยนะครับที่ต่างประเทศด้วยอย่างผมก็เคยต้อนรับกับปีนี้ครั้งนี้ก็คิดว่าพิเศษกว่าทุกๆ ครั้ง เพราะว่าก็ถือว่าทางทีมเนี่ยมาเป็นผู้เชื่อมสัมพันธไมตรีจะช่วยให้เป็นไปผลไปตามที่ตั้งเป้าไว้นะครับขอบคุณครับ
ใช้เวลาประมาณ ใช้ได้หรือเปล่า แต่ว่าครูต้องการให้เสิร์ฟว่าเสิร์ฟนิดหนึ่งโฟกัสนะ ยี่สิบ เท่า Key Player outside hitter outside ฟาดกัน
Just say I'm so happy for the the first time for me with all of you. So there is uh, for me it's exciting too. But I don't know all of you. But actually we should be excited because of the first game for the new term. Yeah, and for the new members, for new the coach member. I don't, I don't have anything. Just good luck. We we're just together.
ก็ โอเคครับก็ขอบคุณพี่คุณนะพี่คุณ ตาตบมือพี่ข้างใน ก็พี่คุณก็ก็พยายามที่จะประสานในหลาย ๆ เรื่อง
หนูมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีค่ะ เพราะว่าเราจะได้มาปรับสภาพอากาศ อันดับแรกเลยคือปรับสภาพอากาศค่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างแห้ง แล้วเรามาก่อน มีเวลาฝึกซ้อมสามวัน เราจะได้ปรับสภาพอากาศ ปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับบรรยากาศของที่นี่ค่ะ แล้วก็ ที่ที่เรามาซ้อมเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแคมป์ของสโมสรปักกิ่งใช่ไหมคะ หนูว่ามองว่าแบบเป็นสถานที่ที่ที่ดีแล้วยิ่งยิ่งใหญ่เลยแหละ แล้วแบบ เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่เรามีโอกาสได้มาซ้อมที่นี่ค่ะ วันนี้ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวในการซ้อมค่อนข้างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตอนเช้า อย่างเมื่อคืนเราอาจจะมาถึงค่ำหน่อยกว่าจะได้เข้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบขรุขระบ้าง แต่พอตอนเช้ามาอาจารย์ออสให้เราปรับตัวด้วยการเล่นเกม แล้วพอตกเย็นมา ทุกคนค่อนข้างเตรียมตัวได้ดี แล้วก็เข้าแบบฝึกได้แบบเต็มร้อยเต็มรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหนูหนูรู้สึกว่าทุกคนแบบพร้อมมากกับการกับการเตรียมตัวกับการแข่งขันค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความเขาเรียกให้ความสนใจในการดูวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้ค่ะ ถึงแม้จะไม่มีการถ่ายทอดในฟรีทีวีก็ตามแต่ทุกคนก็ยังพยายามหาช่องทางในการรับชมก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ยังไงก็ใกล้เข้าใกล้เข้ามาแล้วค่ะ วันที่สี่นี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ
หนูรู้สึกว่าวันนี้ทีมลงซ้อมครั้งแรกค่ะก็รู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างคล้ายประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่ได้หนาวมากไม่ได้ร้อนมากแล้วก็มีฝนคล้ายๆที่ไทยก็รู้สึกว่าอากาศค่อนข้างใกล้เคียงกันก็น่าจะปรับตัวได้เร็วค่ะ หนูคิดว่าสภาพร่างกายแล้วก็ความพร้อมของพวกเราแบบว่าหลังจากเดินทางมาเนาะปกติก็อาจจะมีแบบล้าบ้างตัวหนักบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีได้เต็มที่เลยค่ะมีกระโดดลอยหรือว่าแบบ reaction อะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างเร็วหนูรู้สึกว่าทีมปรับตัวได้ค่อนข้างดีในวันแรกค่ะ ค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนหาช่องทางในการติดตามชมพวกเราได้อยู่แล้วค่ะก็ขอโทษด้วยที่ปีนี้แบบว่าเออไม่ได้แบบว่าหาดูกันยากนิดนึงแต่ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามค่ะแล้วก็พวกเราเองก็จะเล่นให้สนุกแล้วก็เล่นให้เต็มที่ในแบบของพวกเราก็ยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมแล้วก็เชียร์พวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จะต้องมายาวคู่นี้พอดีเลยนะ
ไม่เป็นไรก็ทำเหมือนกัน
<laughs> จะเข้ามา ให้รีบคว้าไว้ก่อนอะไรแบบ ไม่ว่าจะช่วง